กรุณามือวางบนโต๊ะด้วยฮะ ทำไมคุณถึงมาเรียนช่างครับ
ก็คงอยากจบไปเป็นช่างนะครับ
ช่างที่คุณว่าเนี่ยทำอะไรครับ
ก็คงทำอะไรก็ได้ที่ถนัดแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นหัวหน้าครอบครัวแทนป้าม้า
จะเลี้ยงดูครอบครัวด้วยการตีรันฟันแทงเหรอครับ
ทุกอย่างมันก็คงมีเรื่องราวมีต้นสายปลายเหตุของมันนะครับผมคงไม่ได้ตื่นมาตอนเช้ารับมีดมาเรียนตื่นมาตอนเช้าใส่โม่ในปืนแล้วมาเรียนคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ถ้าคุณไม่เริ่มหรือถ้าคุณไม่ตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นมันก็คงไม่เกิดอะไรแบบนี้ถูกไหม
เดินไปแล้วมีคนมาต่อยคุณตำรวจต้องไม่ตอบสนองเหรอฮะต่อยปุ้งเข้ามาเฮ้ยขอโทษทีว่ะหน้าเรากวนตีนจริงเหรอฮะ
คุณไม่แจ้งตำรวจแจ้งความ
ผมโดนตีหัวแตกแล้วผมต้องเดินไปโรงพักก่อนหรือว่าต้องป้องกันตัวเองหรือว่าต้องสู้กลับไปก่อนที่จะไปแจ้งตำรวจครับตำรวจไม่ได้เดินข้างผมไปตลอดเนี่ยครับมันคือการป้องกันตัว
ป้องกันตัวณสถานที่นั้นผมเข้าใจจังหวะที่คุณโดนเนี่ยคุณป้องกันตัวแต่จังหวะที่คุณไปเอาคืนล่ะคุณภูมิใจไหมกับสิ่งที่คุณทำเนี่ย
คุณตำรวจมีเพื่อนปะล่ะครับถ้ามีเพื่อนที่เรียนกันมา3 ปีวันดีคืนดีรักกันมากเพื่อนคุณตำรวจโดนยิงตายไปแน่นอนครับมันเรียกร้องจากใครไม่ได้แต่มันก็ต้องมีคนชดใช้ป่ะครับ
แล้วเพื่อนคุณเนี่ยคุณรักพวกเขามากขนาดไหนเนี่ย
ผมว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องรักตัวเองก่อนแหละครับ
พูดอย่างนี้แปลว่าคุณไม่รักเพื่อนเหรอครับ
ความรักมันมีหลายระดับนะครับก็คงไม่มีใครเอาแขนไปรับมีดแทนเพื่อนอยู่แล้วครับ
สถาบันเพื่อนครอบครัว อันไหนสำคัญที่สุดสำหรับคุณครับ
ผมคงเลือกครอบครัวครับ
แล้วสิ่งที่คุณทำคุณคิดว่าครอบครัวคุณจะไม่เสียใจเหรอครับ
เลือกทางเดินมาแล้วมันก็ต้องไปให้สุดป่ะครับมันไม่มีใครช่วยใครได้หรอกครับ ก็ต้องช่วยตัวเองกันทั้งนั้นนะฮะ